เบิ่งครับเบิ่งพื้นที่ตึกสะดุ้งกระมันนะครับเด้อเบิ่งนั่น มีปลาย เบิ่งครับ ข้างนี้ก็แขวหมาไตนี่ โดดลงมานี่ เบิ่งสปริงเวย์ นี่อยู่เขื่อนโพนพอกนะครับเด้อนี่ เบิ่งบรรยากาศครับ ปลากำลังลงมาครับเพื่อนๆครับ สะดุ้ง หว่านแห มียุ่นเขื่อนโพนพอกนะครับเด้อ ทางหุ่นว่านแหทางเทิงครับทางตึกสะดุ้ง บรรยากาศครับ ลองดูสะดุ้งกำลังยกระบาด สะดุ้งใหญ่พอสมควรนะครับ โอ้ มีบ่หมาน มาทางนี้พี่น้องเฮาโอ้ยซุ่ม วิถีชีวิตของคนลุ่มน้ำครับ การเป็นอยู่ ความเป็นอยู่หาอยู่หากินครับอันนี้เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตเป็นตลาดครับ บ่ได้นั่นแล้วบ่ได้ซื้อได้แล้วล่ะครับ ผมพามาชมมาเบิ่งครับวิถีชีวิตของคนพี่น้องบ้านสามหง ปิ้งปลาบ่ในปลาตัวใหญ่เพิ่นก็บ่ปิ้งปานใดเด้เอาปลาตัวบ่ใหญ่ปานใดมาปิ้ง เบิ่งครับนี่โอ้ปิ้งปลา
มามามา
ไปเบิ่งปลานังอยู่ฝั่งทางคน
สุดยอดเลย
ปลานังอยู่ฝั่งทางคน ทางนี้หุ่นหุ่นข้าง
อันนี้แหละครับเบิ่งเอารถปิ้งปลาโอ้ยสุดยอดเลย คุณ นั่น นี่กินแซ่บๆครับเนี่ย
ปีละเที่ยว
ปีละเทื่อปีหนึ่งเทื่อหนึ่ง นะครับเด้อครับขอบคุณหลายๆเพื่อนๆที่เขามาเบิ่งทางแหก็ได้อยู่ไสก็น้อมมันป่า ทางนี้ก็ แหครับ หมอม่วนออกมาแล้วพุ่น เซียนแห เอามาเบิ่งกันนะเซียนแหนั่น เอามาดูปลานั่นนะ โอ้ เบิ่งกันแล้วครับเพื่อนๆ จอบ ปลายังบ่ลงคักเด้นี่ คันลงคักสิส่ำใด เบิ่งครับ มาเบิ่งผลประกอบการของหมอม่วนนี่ หมอม่วนนี่ ปลาหยังเนี่ยนะ โอ้ ปลาขาวอีไทยครับนี่ มาเบิ่ง นี่ปลาขาวอีไทย ก็ยังบ่ได้ลงคักนี่นี่เนาะ
ยัง
คันลงคักๆนี่ถ้าเบิ่งครับ แน่นแท้ๆละปลาอีนี่ ยกถุงขึ้นเบิ่งดูใน
บ่ทันได้
บ่ทันได้หลายปานใด
บ่ทันได้หลายปานใด
โอ้ กำลังทยอยมา อันนี้ปลาขาวไทย นั่นครับ ทางนี้ครับ โอ้ สุดยอดเลย น้ำไปแห้งเพราะน้ำ อันที่เพิ่นจึงๆ นี่เพิ่นเลี้ยวเบิ่งปลาเด้ครับ จอบเบิ่งซะก่อน เห็นปลาจังหวานว่าซั่น แม่นอยู่บ่ม่วน เซียนพอสมควรนี่เพิ่นหว่านแหนี่ก็ดี
มิดเหนียวนี่แหละ
ทางนี้ก็โอ้ย สุดยอดเลย ทางนี้ก็เป็นฮ้านกระดุ้ง ฮ้านกระดุ้งเพิ่นก็บ่ตึกซะม่วน ปลาก็กำลังสิลงมา ฝนก็กำลังตก
ฮ้านกระดุ้ง
หว่านให้แม่